สวัสดีเพื่อนช่างทุกท่านนะครับ สวัสดี ไม่ว่าจะเป็นช่าง มือใหม่มือ สมัครเล่นมือ ฉมัง นะครับ สวัสดีทุกท่านเนาะ วันนี้พบกับเรานะครับ JR Electronic นะครับ Volume 3 นะครับ ก็คือเราจะมาเรียนรู้การทำงานและหลักการซ่อมของทีวีนะครับ ตอนนี้เรายังอยู่ภาคเป็นของจอ CRT เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ เผื่อยังมีช่างที่กำลังศึกษาอยู่หรือยังไงนะครับ ในการก้าวกระโดดมาเป็นช่างก็คือต้องมีหลักสูตรที่พื้นฐานที่แน่น ก็คือวันนี้เราจะมาสอน เทคนิคแล้วก็ขั้นตอนการซ่อมทีวีที่มาตรฐานนะครับ เพื่อเป็นการ จะได้ มีฝีมือที่ สามารถซ่อมงานให้ออกมาได้คุณภาพเพื่อส่งลูกค้านะครับ วันนี้เราจะมาก็คือจะเป็นจอ CRT เหมือนเดิม แต่จะเป็น Slim Fit จะ Slim Fit หรือไม่ Slim Fit บอร์ดก็จะคล้ายๆกันนี่แหละครับ ไม่ได้แตกต่างอะไร Slim Fit อยู่ที่จอนะครับ จอก็คือจะกึ่งแบน จะย่อลง แต่ก็ยังไม่แบนมาก ทีนี้เราจะมา เริ่มกันเลยแล้วกันเนาะ ก็คือการซ่อมทีวีก็คือขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะมาแนะนำในการซ่อมก่อนที่จะลงมือซ่อมนะครับ คือตะกั่วเหล่านี้อยู่ เวลาทำงานเนี่ยมันจะร้อนนะครับ ใช่ไหมครับ <coughs> เรารู้อยู่แล้วว่ามันจะร้อน ร้อนเนี่ย เวลาร้อนเนี่ยตะกั่วจะต้องร่อนนะครับ ตะกั่วเหล่านี้จะร่อน ร่อนเสร็จก็คือ ก็ จะทำให้ทีวีเนี่ยเกิดไม่ครบวงจรขึ้นมา เกิดการแบบว่าเหมือนกับเราลอยขาอุปกรณ์ ยังไงอย่างนั้นไม่ต่างกัน แล้วก็จะเกิดถ้าสมมติว่าร่อนที่ภาคจ่ายไฟก็จะเกิด ปฏิกิริยาอาจจะมีภาคจ่ายไฟ ก็คือมีอุปกรณ์ที่ช็อตอาจจะเป็นตัว STR เอง หรือ Zener Diode หรืออะไรต่างๆ ก็เกิดการไม่ครบวงจร ก็คือ ก็อาจจะ พอไม่ครบวงจรก็จะเกิดอาการ ช็อตขึ้นมา เพราะว่าเหมือนเราลอยขา มันออกนะครับ หลักการง่ายๆนะครับ ทีนี้ก็เหมือนกันถ้าเป็นภาคจ่ายไฟก็จะเกิดมีตัวช็อตขึ้นมาทันที หรือไฟไม่จ่าย อาจจะไม่ช็อตแต่ไฟไม่จ่ายอะไรเงี้ย เรานี่เกิดจาก อุปกรณ์ขาตะกั่วเนี่ยร่อน ถามว่าร่อนมาได้ไง ก็คือตัวเวลามันทำงานมันจะร้อนนะฮะ สะสม สังเกตง่ายๆก็คือจุดดังกล่าวนี่จะเหลืองนะครับ เหลืองเนี่ยเหลือง จุดปกติจะเขียว เขียวเขียวธรรมดาอย่างเงี้ยครับ แต่จุดที่ร้อนเนี่ยจะเหลืองอย่างเงี้ยครับ ง่ายๆนะครับ เพื่อนช่างสังเกตนะครับ ฉะนั้นแล้วก่อนจะลงมือซ่อมทีวีจะหาตัวเสียเนี่ย เราเป็นช่างมืออาชีพเนี่ยอย่าเพิ่งไปรีบร้อนหาตัวเสียอย่าเพิ่งรีบไขว่เอามิเตอร์มาวัดหาตัวเสียเพื่อจะซ่อมนะครับ อันนี้ เราใจเย็นๆนิดหนึ่งเพื่อให้งานนี้ออกมาได้คุณภาพนะครับ เราย้ำปริ้นก่อนไม่ใช่ว่าเป็นช่างย้ำปริ้นไม่ใช่นะครับแต่การย้ำปริ้นเนี่ย ฝึกให้เราเนี่ยมีสมาธิและการมีความรอบคอบในการทำงาน เพราะว่า เมื่อไหร่ที่เครื่องมาเราก็ทำอยู่อย่างนี้ก็คือมาปุ๊บเราเป่าฝุ่นให้สะอาดสะอ้านอย่างเงี้ยครับเครื่องตัวนี้จะฝุ่นมันเยอะมากนะครับผมจะจัดการซ่อมแล้วก็คือเป่าฝุ่นเงี้ยผมจะเป่าให้สะอาดเลยนะครับนี่คือคุณภาพนะครับไม่ใช่ว่าซ่อมอย่างเดียวนะเพื่อนช่างครับ เราต้องมีวินัยในการซ่อมเครื่องนะครับ ก็คือ พอเป่าฝุ่นเสร็จเราย้ำปริ้น อันดับต่อมาเนี่ยผมจะย้ำปริ้น ความสะอาดมาแล้ว2นะครับ ย้ำปริ้นเสร็จเนี่ย ก็คือเราก็ตรวจตา นะครับอย่าเพิ่งหาตัวเสียใจเย็นๆนะครับให้เพื่อนช่างใจเย็นๆ หาตัวเสียไม่ยาก ทีนี้เราก็ย้ำปริ้นให้สะอาดแล้วก็อย่าติดกันนะครับอันนี้ขอย้ำเลยว่าห้ามติดกัน อันนี้ก็จะร้อนนะ IC ตัวนี้ก็จะร้อน เราดังกล่าวตัวนี้ก็จะร้อนนะครับ ทีนี้เราก็ จะย้ำปริ้นเสร็จเราก็ล้างด้วยทินเนอร์นะครับเอาทินเนอร์ล้าง ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับทินเนอร์ล้างตอนนี้ผมก็คือผมรวบรัดเลยก็คือตอนนี้ผมล้างแล้วก็ย้ำปริ้นแล้วก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราสบายใจแล้ว สะอาดหูสะอาดตาเนี่ยเราพร้อมที่จะ <coughs> เรียกว่าพร้อมจะลงมือซ่อมโดย แบบ มีคุณภาพในการตรวจซ่อมนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูว่า ก่อนเริ่มแรกก่อนที่เราจะลงมือซ่อมหาตัวเสียขั้นตอนแรกผมแนะนำให้ถอดนะครับถอดหรือไม่ถอดก็ได้นะครับ ตัวเนี้ยหมายถึงว่าไฟแบกเราจะถอดหรือไม่ ก็ดูที่การวัดของเรานะว่า วัดแล้วมันมีอุปกรณ์ช็อตอยู่มันก็จะฟ้องเราทันทีมันในเมื่อเราตั้งคูณหนึ่งนะครับก็คือตอนนี้ผมแนะนำให้ถอดฮอเอาออกไปก่อนนะ วันนี้มาตะกุกตะกากนิดนึงนะครับเพราะว่าเพิ่งเดินทางไปหลายที่มา ไปต่างจังหวัดมานะครับ ก็คือตอนนี้เราก็ตั้งคูณหนึ่งนะครับ ตั้งคูณหนึ่ง มิเตอร์นะครับคูณหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ง่ายๆเลยนะจับที่ขา E กับขา C ที่ขาฮอเอา ขา E กับขา C ทีนี้ก็คือเนี่ย ขา E ขา C กล้องวันนี้ไม่ช่วยชัดนะครับ แล้วก็มาดูที่ขึ้นนะครับ ปรากฏว่าเข็มขึ้นนะครับ ขึ้นเนี่ยถ้าช็อตมันไม่ได้ขึ้นแค่นั้นนะครับ ถ้าช็อตขึ้นอย่างนี้นะครับ ถ้าช็อตถ้ามีการช็อต ไฟ LED มิเตอร์จะติดนะครับ ถ้าสมมติเราวัดอย่างเงี้ย วัดสองข้างนี้เราสงสัยแล้วมีการช็อตแต่เนี้ยเราวัดขา C กับขา E เนี่ยมันขึ้นแค่นี้นะครับ เนี่ย ขา E ขา C มันขึ้นนิดเดียว แป๊บหนึ่งนะครับ ขึ้นแค่นี้เราสลับทีนี้เราสลับนะครับ แดงมาแทนดำ ต้องไม่ขึ้นนะครับโอเค อันนี้เราสบายใจไปแล้วหนึ่งด่านนะครับคือไม่ช็อต ไม่ช็อตเราก็ไม่อยากนะB บวกเนี่ยจะออกจากไฟตัวไฟแบก B บวกนะแล้วก็มาหาC 460ตัวนี้160นะครับ 460 ไม่ชัดนะครับ วันนี้ไม่รู้กล้องเป็นไรนะครับ 460 ทีนี้ก็คือเราก็เหมือนเดิม เราลัดมาวัดตรงเนี้ย ตรง 460 ก่อนเลย เพราะว่ามัดเมื่อกี้โอเคไม่ช็อตแต่เราอย่าไปเพิ่งปักใจเชื่อมัน อาจจะมีอุปกรณ์ที่เป็นสะพานของมันก็คือ R fill R ค่าต่ำๆขาด ก็คือจะออกจาก C ไปหาไฟแบก จะขาดหรือไม่เราก็มาดูนะครับ เราก็วัดตรงเนี้ย ตรง 460 ตั้งคูณ1เหมือนเดิมนะครับ ตั้งคูณ1ขึ้นข้างหนึ่งไม่ขึ้นข้างหนึ่งนะ ผมวัดแล้วนะครับ ก็คือ ผมถือกล้องคนเดียวนะฮะอาจจะไม่ชัด เนี่ยวัดเนี่ย ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะฮะ บวกลบ ผมไม่สามารถชี้ไปที่มิเตอร์ได้ เอาเป็นว่าก็คือผมวัดแล้วมันไม่ช็อตนะถ้าช็อตคือขึ้นสุด ทั้งสองฝั่ง ทีนี้ผมวัดแล้วมันไม่ช็อตเนี่ย มันนั่นหมายความว่าเรา ก่อนจะเสียบปลั๊กอะไรก็ตรวจตาดูให้ดีนะครับเผื่อเราอย่าไปมั่นใจตัวเองว่าเรายำปริ้นไม่ติดกัด เนาะทีนี้เราก็มาใช้ load นะครับ overload ที่สร้างขึ้นมาเองนะครับ นี่นะครับ overload นะครับ เรามาดูว่า เราวัดแล้วไม่ช็อตเนี่ย เรามา test ภาคจ่ายไฟมันนะครับ ไฟ LED ตัวนี้จะต้องติดนะครับถ้าภาคจ่ายไฟปกตินะครับ เราก็เปิดเครื่อง ปั๊บ ไฟ LED ติดนะครับนั่นหมายความว่า ภาคจ่ายไฟเนี่ยโอเค ถ้าไฟนี้ติดนะครับ เนี่ย ไฟร้อย B บวกก็จะออก มาอย่างตัวเนี้ยแน่นอนนะครับ ก็เหมือนกับที่ผมสอนว่าตอนนั้นที่ผมสอนในหลักการไปที่เป็นเขียนออกมาในกระดาษ ที่วงจรเป็นกระดาษนะครับ แต่นี่ผมมาทดสอบให้รู้วงจรจริงว่ามันทำงานเนี้ยก็คือผมได้ย้ำปริ้นอะไรเรียบร้อยสะอาดสะอาดหมดแล้วทีนี้เราก็ต้องการให้ไฟร้อยออกนะครับเนี่ยก็คือตอนเนี้ยไฟ LED ตัวนี้ติดใช่ไหม ทีนี้เราก็มาลองมาจับกาวไปที่ หน้าจอนะครับแต่เราต้องเสียบตัวนี้ก่อนนะครับ เสียบเข้าแผง RGB ปั๊บ แล้วเราก็ ใช้มิเตอร์สีดำเพื่อการใช้มือเดียวในการวัดได้เนี่ยเราก็ไป อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เพื่อนช่างที่ ยังไม่รู้เทคนิคหรือว่ารู้แล้วก็เป็นแนวทางไปนะครับไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ นี่ทีนี้เราเหลือมือเดียวในการวัดไฟนะครับ ทีนี้ถ้าไฟ LED ติดไฟร้อยต้องออกนะครับเราวัดเนี่ยต้องออกนะครับ เราก็ตั้งมิเตอร์ไปที่250นะครับ แล้วเราก็เปิดเบรกเกอร์ปั๊บ เราวัดแล้วนะครับเนี่ย ทีนี้ไฟร้อยมาดูออกไหมออกเลยนะครับตอนนี้ออก110โวลต์110นะครับออกมาแล้วตัวเลขสวยๆนะครับ110โวลต์ ออกมาแล้วก็คือเรามาดูที่ขา C นะฮะตอนนี้ ขา C ก็คือ ไฟ B บวกจะออกแล้วนะครับก็คือ ตอนนี้อุปกรณ์ต่างๆก็คือในภาคไฟสูงนะครับพร้อมจะทำงานหรือไม่ ตอนนี้ไฟร้อยมาแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาดูว่า สัญญาณนะครับจะเป็นสัญญาณพัน นะครับ เรามาตั้งเข็มมิเตอร์ที่10โวลต์ AC นะครับ เนี่ยกล้องผมอาจจะไม่ชัดนะครับวันนี้10โวลต์ AC เราก็จะมาจับสัญญาณอยู่ที่ขา B ของ All out นะครับ อันนี้จะเป็นตัวที่จะทำให้ ภาคไฟสูงทำงานหรือไม่ทำงานก็คือต้องมีสัญญาณมาทริกที่ขา B นะ ก็คือง่ายๆเลยนะฮะตอนนี้ก็คือเรามาดูว่า เราจะมาตรวจเช็คว่า สัญญาณพันตัวนี้ออกมาหรือเปล่านะครับ เราวัดเร็วๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือเราก็กดตัวนี้ช่วยนะครับ Channel
มองตาเธอ กับเธอนั้นตลอดไป
ปรากฏว่านะครับ มันไม่ออกนะครับ ตอนเนี้ย มันเกิดจากอะไรผมยังไม่รู้นะครับ แต่ว่ามันไม่ออก ออกแล้วตอนเนี้ยไฟดับแล้วครับสัญญาณพันออกมาแล้วครับ แต่เร็วมากนะครับ เพราะว่ามันจะไม่เจอโหลดมันจะตัด ทีนี้เดี๋ยวจะรบกวน เดี๋ยวรบกวนน้องเข้ามากด สวิตช์ให้หน่อยนะครับ รบกวนนิดนึงนะครับ กดไม่ได้กดสวิตช์นี่ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เราต้องกดช่องนะครับ channel นะครับ อันนี้จะเป็นสวิตช์ channel นะครับ แต่ว่าเราอย่าพึ่งนะครับ เราจับที่ขา B ฮอเอานะครับอันนี้เดี๋ยวนะผมจับไว้ ทีนี้ผมจะสั่งกด standby นะครับ แล้วก็มาสังเกตสัญญาณพันนะครับ ออกหรือไม่ เอาลองกดดูครับ สัญญาณพันมาแล้วครับ โอเค มาแล้วจะตัดเร็วนะครับ เพราะว่ามันจะไม่เจอโหลด เพราะว่าเราถอดทั้งไฟแบกแล้วก็ฮอเอาออกนะครับ แล้วทีนี้ก็คือ พูดง่ายก็คือพร้อมที่จะทำงานแล้วนะครับ ก็คือเราก็ ตรวจสอบ C ramp diode ramp แล้วก็ อะไรให้เพียบพร้อมตัวไหนที่คิดว่าตัวไหนเสียก็เราก็เปลี่ยนออกนะครับ ทีนี้เครื่องเนี้ยพร้อมที่จะทำงานแล้วก็คือ เราสามารถ ใส่โหลดเข้าไปได้ก็คือโหลดก็คือ hold out กับไฟแบก นะครับ ใส่เข้าไปก็พร้อมที่จะทำงานแล้วตอนนี้ นี่คือหลักการนะครับ แค่นี้เองเนาะอาจจะรวบรัดหน่อยนึงก็ ค่อยๆดูแล้วก็ให้เข้าใจนะครับ ส่วนที่นี้ว่าภาคจ่ายไฟ